สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซบมาแล้วค่ะ ต้อมจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งค่ะทุกคน วันนี้ต้อมแกะกุ้งมาทั้งหัวเลย ผักของต้อมก็จะมีผักบุ้งนานะคะ มีผักบุ้งจีน มีพริกสกรูนะคะ แล้วก็สลัดคอสค่ะ มากินกันเลยค่ะ คำแรกแหกหมาน ต้อมก็จะกินกุ้งนะคะทุกคน แล้วก็ขนมจีนนะคะ ม้วนเลยค่ะ คำใหญ่เหมือนเดิมค่ะ อืม อืม พันเลยค่ะ อืม วันนี้อยากกินหัวกุ้งค่ะ อืม กุ้งไซส์ใหญ่มาก อืม หัวกุ้งอร่อยค่ะ อืม วันนี้ต้อมลวกขนมจีนเยอะเลยค่ะทุกคน เส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ม้วนค่ะ อืม มีรสชาติเผ็ดค่ะ อืม อืม พริกเผ็ดมากค่ะ อืม หัวกุ้ง อืม เผ็ด ม้วนค่ะ อืม เผ็ด เผ็ดค่ะทุกคนพริกสกูเผ็ดมาก อืม กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ อืมขนมจีน ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตักน้ำนิดนึง คำใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อืม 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 แซ่บมากๆค่ะทุกคน นัวสุดๆเลย อืม อืม โอ้โห จะเสี่ยงปากกว่าเนี่ย อืม อืม เหมาะ อืม โอ้นัว สุดยอดเลยทุกคน อย่างนัว ขอกินน้ำกำเตอร์เหมาะขนาด ผักบุ้งกรอบๆค่ะ อืม วันนี้นะคะต้อมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย